คลิปนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศ มาเป็นการนำเอาข้อความ ที่กลั่นจากภูมิปัญญาของปราชญ์บัณฑิต ชาวไทยซึ่งท่านเป็นพระในพระพุทธศาสนานะครับก็คือพระอาจารย์ปิยธรรมโม ผู้มีธรรมเป็นที่รัก ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องมะพร้าวไว้อย่างคมคายลึกซึ้งน่าสนใจยิ่ง จึงขอนำเอา ข้อความของท่านปิยธรรมโม มานำเสนอสู่เพื่อนๆแต่งกลอนรองรับ แล้วก็อ่านปันแชร์สู่เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ทำตนให้เหมือนมะพร้าว มะพร้าวผลไม้ของเทพเทวดา 1. มะพร้าวตกจากที่สูงไม่แตก เพราะมีเปลือกหนาห่อหุ้มไว้ ดุจคนดีมีศีลธรรมแม้คราวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดี มีคนคอยช่วยเหลือเสมอเพราะความดีของตน 2. มะพร้าวมีน้ำได้ด้วยตนเองไม่มีใครตักน้ำใส่ ดุจคนผู้ใฝ่ดีแสวงหาความดีทำดีได้ด้วยตนเอง แต่ก็น้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ 3. มะพร้าวตกน้ำไม่จมน้ำ ลอยน้ำได้ ดุจคนดีแม้พลาดพลั้งในชีวิตก็สามารถประคองชีวิตได้ ไม่จมอยู่กับความผิดพลาด นำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้ 4. มะพร้าวจมดินโคลนที่สกปรก สามารถเติบโตงอกเงยได้ ดังคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ำ ยากลำบากก็ยังสามารถเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีในสังคมได้ ยกตนยกฐานะของสังคมของตนขึ้นได้ มะพร้าวตกจากที่สูงไม่มีแตก เพราะมีแฝกเปลือกหนามาหุ้มอยู่ คนมีคุณความดีล้ำเข้าค้ำชู แม้ตกอยู่ในอับจนพ้นโพยภัย มะพร้าวผลมีน้ำล้ำบริสุทธิ์ ที่เกิดผุดขึ้นเองเด่นเป็นน้ำใส คนใฝ่ดีเกิดทำสู่อยู่ที่ใจ ไม่ต้องให้ใครต้องสอนเว้าวอนตน มะพร้าวตกน้ำลอยได้ไม่จมต่ำ เพราะเปลือกค้ำคูณหุ้มขอบอยู่รอบผล ความดีคนช่วยรองรับยามอับจน พาข้ามพ้นทุกลำบากไม่ยากนาน มะพร้าวอยู่ในตมจมโคลนมิด แต่ชีวิตงอกขึ้นได้โตไพศาล คนดีเกิดแม้ต่ำตนจนไม่นาน จะยกฐานตนสูงได้ ด้วยความดี หวังว่า จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆตามสมควร ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง มาตลอด สวัสดีครับ